สวัสดีค่ะ วันนี้ครูออนนะคะ จะพาไปดูกิจกรรมของโรงเรียนค่ะ มีกิจกรรมอะไรบ้างค่ะ ไปด้วยกันเลยค่ะ มาแล้วนะคะครูออนเจอนางฟ้าตัวน้อยแล้ว สวัสดีค่ะลูก
สวัสดี
สวัสดีค่ะ หนูมาหนูหนูมามอบตัวอะไรคะ รถมาลูกรถมา ไอ
อีดี
ไอ ซี มากับคุณแม่ใช่ไหม
ใช่
อ้าวพาเจอคุณแม่หน่อย สวัสดีค่ะคุณแม่ ดีใจไหมคะ ดีใจไหม
ก็ดีใจค่ะ
ศิษย์เก่านะคะศิษย์เก่าค่ะยินดีต้อนรับเนาะเราเจอหน้ากันประจำอยู่แล้ว เดี๋ยววันนี้เราก็เจอกันต่อไปเรื่อยๆนะลูกนะ
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีสวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะ จุดนี้อาคารอเนกประสงค์นะคะ อาคารอเนกประสงค์ ข้างในจะเป็นสถานที่รับมอบตัวนักเรียนใหม่ในโครงการ ไอ อี ซี ค่ะ ค่ะในอาคารอเนกประสงค์นะคะ มีคุณครู และเจ้าหน้าที่มาบริการรับมอบตัวนักเรียน ผู้ปกครองก็ทยอยมาเรื่อยๆค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ณ จุดนี้ แปดโมงครึ่งค่ะ ท่านผู้ปกครองสามารถมามอบตัวให้กับลูกๆของเราที่อยู่ในโปรแกรม ไอ อี ซี หรือภาษาอังกฤษเข้มนะคะ คุณครูก็จะรอรับบริการท่านผู้ปกครองทั้งวันค่ะ ตั้งแต่เช้าผู้ปกครองก็ทยอยมาอยู่เรื่อยๆ จุดนี้เป็นจุดเสื้อผ้านักเรียน ครูพามาถึงตึก English Program นะคะ ซึ่งเป็นสถานที่มอบตัวของนักเรียนใหม่ในโครงการคณิตเข้ม ผู้ปกครองที่มาถึงแล้ว ก็เข้ามาในห้องประชุม อี พี สำหรับท่านผู้ปกครองที่ต้องมามอบตัวบุตรหลานในโครงการคณิตเข้ม สถานที่ที่ใช้ก็คือห้องประชุม อี พี ค่ะ มีเจ้าหน้าที่และคุณครูนั่งรอรับบริการกับท่านผู้ปกครองอยู่ค่ะ ค่ะก็จะเห็นได้ว่าครูออนได้พาท่านผู้ปกครองและก็ทุกท่านนะคะได้ไปดูบรรยากาศของการรับมอบตัวของนักเรียนใหม่ของเราทั้งโครงการคณิตเข้มและโครงการอังกฤษเข้มค่ะและอย่าลืมนะคะในวันศุกร์นี้ยังมีอีกสองโครงการค่ะที่จะต้องอ มามอบตัวให้กับบุตรหลานของท่านนั่นก็คือโครงการ เอส จี วิทยาศาสตร์เข้มกับโครงการภาษาจีนหรือ ไอ ซี ซี นะคะก็อย่าลืมนะคะตามที่ย้ำกันไว้ว่าให้มาตรงเวลาหรือมาก่อนเวลานะคะ จะได้มาทำภารกิจตรงนี้ให้เรียบร้อยมามอบตัวกันเป็นลูกของเราในรั้วอนุบาลรักทุกคนนะคะขอให้ทุกท่านค่ะโชคดีนะคะอย่าลืมนะคะกดติดตามครูออน Channel แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะทุกท่านจะได้รับทราบข่าวสารใหม่ๆอย่างทันท่วงทีค่ะแล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย